สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทาน ประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ เราจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เป็น บทที่ 10 นะครับ ของวิชาการพนักงานสัมพันธ์ Employee Relation นะครับ แล้วก็เราก้าวมาถึงตอนที่ 7 แล้วครับ เมื่อคราวที่แล้วเราพูดคุยกันไปถึงตอนที่ 6 เป็นการนำเอา โครงสร้างค่าจ้าง ไปสู่การปฏิบัติ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น ในการนำเอาโครงสร้างค่าจ้างไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่ง ในบทที่ 10 เนี่ยเป็นบทที่ว่าด้วยค่าตอบแทนนะฮะ เราก็ได้พูดกันถึงเรื่องของหลักการวิธีการกระบวนการต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ ในการบริหารค่าตอบแทนนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราก็จะมา คุยต่อในหลักที่ 3 นะครับ หลักสำคัญที่ผมได้พูดไปในตอนต้นในเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนก็คือมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันก็คือหลัก ที่เรียกว่า เป็นความเสมอภาคภายใน internal equity ซึ่งเราก็กระทำโดยการประเมินค่างานนะครับ การตีค่างาน เมื่อตีค่างานประเมินค่างาน ซึ่งก็จะเริ่มโดยการจัดทำ job description จัดทำ job specification จัดทำ job evaluation แล้วก็มีการจัดทำ job classification นะครับ ก็คือการจัดกลุ่มงาน อันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเสมอภาคภายในแยกครับแยกตำแหน่ง แบ่งแยกตำแหน่งกลุ่มงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปหา ที่เขาเรียกว่าความเสมอภาคภายนอก นั่นก็คือการเปรียบเทียบกับบริษัทข้างนอก ซึ่ง เราก็ทำโดยการสำรวจค่าตอบแทนนะครับ เป็นการสำรวจค่าจ้าง เงินเดือนนะครับ แล้วก็นำมาจัดทำ เป็นโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติ นะครับ เราพูดคุยกันไปแล้วนะฮะทีนี้ ก็เหลืออีกหลักหนึ่งนะครับ ก็คือหลักที่ว่าด้วยความเสมอภาคระหว่างบุคคล หรือความเสมอภาคระหว่างพนักงาน ซึ่งเขาเรียกว่า employee equity หรือ individual equity นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรา มี การจัดทำการประเมินค่างานแล้วเราจัดกลุ่มงานแล้วเราก็จะทำให้เห็นว่ามีความแตกต่างกันระหว่างตำแหน่งงานต่างๆตั้งแต่ต้นสุดจนถึงสูงสุดนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ไป ทำการสำรวจค่าตอบแทนเราก็จะได้รู้ว่า เงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนของในบริษัทของเรานี้อยู่ในระดับใดในตลาดนะครับ สามารถแข่งขันได้ไหมสามารถรักษาคนได้ไหมสามารถที่จะจูงใจคนให้ทำงานได้ดีได้ไหมนะครับถ้าเงินเดือนเราสูงนะครับคนก็จะไหลเข้าถ้าเงินเดือนเราต่ำคนก็จะไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นหลักสองหลักแล้วนะครับหลักที่3ก็คือว่า ถ้าหากว่าคนที่ทำงานอยู่ในระดับเดียวกันนะครับในกลุ่มงานเดียวกัน เวลา พิจารณาความดีความชอบ การขึ้นเงินเดือนก็ดีนะครับการจ่ายโบนัสก็ดีถ้าสมมุติว่าเราเอามาอิงกับผลการปฏิบัติงานนะครับ คนก็จะเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะทำไมคนได้เท่านั้นคนนี้ได้เท่านี้สมมติว่าเราขึ้นเป็นขั้นทำไมคนนั้นได้ขั้นเดียวคนนี้ได้สองขั้นนะครับอย่างในราชการเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นขั้น เป็นก็คือแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ได้เลยนะครับก็เรียกว่าแป๊กกลุ่มที่2ก็ได้ขั้นหนึ่งนะฮะกลุ่มที่3ได้2ขั้นคนที่ได้ขั้นหนึ่งก็แสดงว่าทำผลงานได้ดีนะครับเป็นที่ยอมรับได้แต่ถ้าทำผลงานได้ดีเยี่ยมเนี่ยนะครับก็จะได้2ขั้นนะครับ หรือถ้าหากว่าในเอกชนเนี่ยก็มักจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะแบ่งออกเป็นต่ำสุดนะต่ำสุดถ้า สูงสุดแล้วก็ตรงกลางตรงกลางนี้ก็เป็นเฉลี่ยนะครับสมมติว่าเงินเดือน จะปรับเงินเดือน ประจำปี สมมติว่าสัก 7% หรือ 10% หรือ 5% นะครับ 10% นี่ก็นับว่าสูงมากนะครับ 7% นี่ก็อาจจะปานกลาง 5% นี่อาจจะทั่วไปนี่ก็ขึ้นอยู่กับ ภาวะเศรษฐกิจนะฮะในช่วงนั้นๆแล้วก็ความสามารถในการจ่ายของ บริษัทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเฉลี่ยอยู่ที่ 5% นะฮะต่ำสุดเนี่ยอาจจะออกมาเป็น 2% นะฮะแล้วก็สูงสุดอาจจะเป็น 7% นี่ก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันถึงวิธีการกระจายในลำดับต่อไปนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่า เราจะทำยังไงถึงจะให้เกิดความ มีความรู้สึกว่ามีความเสมอภาคและมีความเท่าเทียมกันคือการอธิบายได้นะครับว่าทำไมคนนั้นได้1ขั้นทำไมคนนี้ได้2ขั้นหรือทำไมคนนั้นไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเราจะเข้ามาสู่เรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับการประเมินผลการปฏิบัติงานภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า Performance evaluation นะฮะหรือ performance assessment นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้คำว่าการประเมินผลงานการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ ทีนี้การประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยมันก็ มีหลักสำคัญที่พูดไปก็คือเพื่อ ให้สามารถอธิบายได้นะครับว่าในการจัดสรรค่าตอบแทนนะฮะหรือการจัดสรรผลประโยชน์ต่างๆมันเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็สามารถพนักงานสามารถที่จะยอมรับได้นะครับ ทีนี้การประเมินผลงานนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้หลายทางนะครับหรือประโยชน์ของมันคุณค่าของมันนอกเหนือจากจะใช้อธิบายโดยหลักใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่ใช้ประโยชน์นะหรือการนำไปใช้เนี่ย มากที่สุดก็คือการนำไปใช้ในการจ่ายค่าตอบแทนนะครับจ่ายค่าตอบแทนนี้ก็อาจจะ มาเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับเงินเดือนประจำปีนะครับการปรับค่าจ้างประจำปีนะครับ แล้วก็ ลองต่อ ลำดับต่อมาในเรื่องของการนำไป พิจารณาจ่ายค่าตอบแทนก็อาจจะเป็นเรื่องของโบนัสนะครับในบางบริษัทเนี่ยก็จะเอาการจ่ายโบนัสเนี่ยไปอิงกับผลการปฏิบัติงานนะครับนอกเหนือจากอิง กับผลกำไรหรือความสามารถของบริษัทแล้วเนี่ยก็ยังอิงกับผลการปฏิบัติงานด้วยถ้าหากว่า คนที่ทำงานได้ดี ก็จะได้โบนัส ในระดับที่ดีนะครับ ส่วนคนที่ทำได้ไม่สู้ดีนักก็อาจจะได้ในลักษณะที่พอใช้พอประมาณนะครับส่วนคนที่ทำงานได้ดีเลิศก็จะได้ในระดับที่สูงนะครับ ในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะมีที่เขาเรียกว่าจ่าย management bonus นะครับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ก็จะมีเขาเรียก management bonus หรือ ว่าการจ่ายโบนัสตามผลการปฏิบัติงานนะฮะ เพราะฉะนั้นบางบริษัทก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มคือกลุ่มแบ่งเป็น3เกรดนะครับถ้าเกรด A เนี่ย เรียกว่า ดีที่สุดนะครับเกรด B ก็เป็นที่ยอมรับได้นะครับถ้าเกรด C นี่ก็คือตกเลยไม่ให้เลยนะครับไม่ให้เลยถ้าว่าเกรด B ก็ได้ไป 50% ของการแบ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกรด A เนี่ยเอาไปเลย 100% นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็เป็นการใช้เพื่อ กระจายค่าตอบแทนหรือการจ่ายค่าตอบแทนปรับค่าจ้างประจำปีจ่ายโบนัสหรือ เป็นการจ่ายรางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็แล้วแต่เราจะไปจัดระบบนะครับในวิธีการดำเนินงานนะครับ ส่วนที่2เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการประเมินเพื่อการจ่ายค่าตอบแทนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรียกว่า compensation นะ evaluation นะฮะ หรือ compensation assessment ก็หมายความว่าการประเมินผลเพื่อพิจารณาเรื่องค่าตอบแทนหรือความดีความชอบนะครับ ส่วนในลำดับที่2เนี่ย ก็ ประเมินเพื่อพัฒนานะครับเพื่อพัฒนาก็หมายความว่านำเอาผลของการประเมินนั้นเนี่ยมาใช้ในการ พัฒนาพนักงานนะครับเช่นนำไปเป็นฐานในการที่จะ จัดทำเขาเรียกว่า career management นะฮะในการที่จะไปทำ individual career planning ที่เขาเรียกว่า IDP นะ individual development planning IDP นะครับ IDP ก็ เสร็จแล้วก็มี นำไปสู่การ ที่จะพัฒนานะครับบุคคลนั้นให้มีผลงานดีขึ้นสอดคล้องไปในทิศทางที่ เขาเรียกว่า career planning หรือเป้าหมายอาชีพของแต่ละคนนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการนำไปเพื่อพัฒนานะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาก็คือมีการใช้เพื่อการแก้ไขปรับปรุงผลการปฏิบัติงานนะครับมีส่วนไหนที่บกพร่อง ก็จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนไหนที่ดีแล้วก็จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนำไป ใช้ในการที่จะ ในกรณีที่ จำเป็นต้องเลิกจ้างคนนะฮะต้องเลิกจ้างคนใน กลุ่มคนที่มีอายุงานเท่ากันเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติมีการเลิกจ้างคนในกรณีคนล้นงานเนี่ยนะครับ ก็ถ้าอายุงานเท่ากันเนี่ยเขาก็จะเลือกเอาคนที่มีผลงานที่ดีเก็บไว้ ผลงานที่ไม่ดีนะฮะก็จะให้ออกไปนะครับแต่ว่าจะต้องมีหลักฐานมีกระบวนการนะครับต่างๆเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ เอาไว้เป็นอย่างดีเพื่อบันทึกแล้วเพื่อที่จะนำไปเป็นหลักฐานในกรณีที่อาจจะมีการต่อสู้คดีกันในศาลนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้เพื่อการคัดเลือกนะครับบุคคลในกรณีอาจจะมีการเลิกจ้าง ก็เป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ประกอบได้นะครับ ทีนี้ ใน การประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ เครื่องมือที่สำคัญเนี่ย ก็ จำเป็นจะต้องมีระบบนะครับมีกระบวนการมีวิธีการที่เรียกว่ามี policy procedure เอาไว้ประกาศไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นวัตถุประสงค์ของการประเมินแล้วก็การนำผลการประเมินไปใช้นะฮะอันนี้ก็จะต้องมี กำหนดไว้เรียกว่าเป็น policy procedure แล้วก็ ส่วนที่2เนี่ยก็เป็น เรื่องของ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่จะใช้ แล้วก็จะมีแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มการประเมินนะฮะ แล้วก็อาจจะมี คู่มือในการประเมิน ในรายละเอียดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ ทีนี้ใน การดำเนินงานเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการนะฮะ กระบวนการในการดำเนินงานนี้ผมจะพูดโดยย่อนะครับการประเมิน ผลการปฏิบัติงานเนี่ยก็มีสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งต้องเตรียมการนะฮะเตรียมการเตรียม นโยบายเตรียม ระเบียบวิธีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมนะครับ แล้วก็สองก็ต้องมีการสื่อสาร นะมีการสื่อสารมีการ แจ้งมีการประกาศให้ทุกคนได้ทราบล่วงหน้านะครับว่าเราจะใช้วิธีการประเมินแบบไหนใช้แบบฟอร์มอะไรอย่างไรและจะนำไปใช้เพื่ออะไรนะครับ เสร็จจากนั้นก็ จำเป็นจะต้องมีการดำเนินการนะฮะดำเนินการก็คือดำเนินการประเมินเสร็จแล้วก็ จะต้องนำเตรียมแผนนำไปสู่การใช้ปฏิบัตินะครับประกอบการตัดสินใจ เสร็จเรียบร้อยก็แจ้งให้พนักงานได้ทราบ นะครับเสร็จจากนั้นก็จะมีการติดตามและประเมินผลนะครับการติดตามประเมินผล ทีนี้ใน การประเมินเนี่ยนะฮะ ก็ จะต้อง มีหลักยึดนะครับ อยู่ ให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะเพราะฉะนั้น การที่จะ ทำให้เกิดความเป็นธรรมนั้น มันก็จะต้องมีเกณฑ์นะมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะแยก เป็นเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้นะว่าเราจะ มี เกณฑ์ในการปฏิบัติอย่างไรนะครับ ทีนี้ที่สำคัญเนี่ย ง่ายๆก็คือ เรื่องของ ประเภทนะฮะประเภท เราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะแยกย่อยนะฮะแต่ว่าผมจะให้หลักใหญ่ๆ นะการประเภทของการประเมินเนี่ย ก็จะแยกตามวิธีการกันแล้วกันเอาเป็นวิธีการประเมิน ผมจะแยกเป็น3กลุ่มนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือการ ประเมินผล โดยที่เขาเรียกว่า อาจจะ เป็นการ ประเมิน โดยที่ ใช้ มาตรฐานเป็นตัวตั้ง นะครับ ประเมินอาจจะเรียกประเมินผลโดยตรงนะครับ นะประเมินผลการปฏิบัติงานโดยตรงนะก็จะต้องมีเกณฑ์มาตรฐานเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาผลการปฏิบัติงานมาจับนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับงานที่เป็นงานผลิตหรือเป็นงานที่เป็นงานขายที่มีเป้าหมายที่วัดกัน ได้อย่างชัดเจนนะครับ วิธีที่2เนี่ยประเภทที่2เนี่ยก็คือ การประเมินโดยที่ เรียกว่าเป็นการประเมินทางอ้อมนะครับประเมินทางอ้อมนี่ก็จะใช้วิธีการ ประเมินคุณลักษณะของคน นะครับของผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ประเมิน พฤติกรรมนะหรือพฤติกรรมนะฮะการประเมินโดยตรงทางตรงเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างเช่น เรามียอดการผลิตนะครับ ว่าเราจะต้องมี สามารถผลิตได้เท่านั้นชิ้นเท่านี้ชิ้นต่อ1วันนะครับ หรือยอดขายนะครับในแต่ละเดือนหรือในแต่ละช่วงเวลาสมมติว่ายอดขายเดือนหนึ่งจะต้องได้1ล้านนะฮะ1ล้านบาทสมมุตินะครับนี่ตัวเลขสมมุตินี่ก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าหากว่าได้เท่ากับ1ล้านบาทเนี่ยก็แสดงว่า มีผลงาน ได้ตามเป้าหมายแต่ถ้าได้ไม่ถึง1ล้านได้สัก 500,000 700,000 อันนี้ก็ ถือว่า 700,000 นี่อาจจะพอใช้นะต่ำกว่านั้นก็อาจจะถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิน1ล้านเนี่ยถือว่าได้ทำงานผลงานได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการวัดทางตรงแต่ว่าในกรณีที่มันวัดทางตรงไม่ได้เนี่ยนะครับ เราก็ อาจจะต้องตั้งเกณฑ์มาตรฐานนะเกณฑ์มาตรฐานก็อย่างเช่นปริมาณงาน นะครับแล้วก็คุณภาพของงาน หรือจะใช้เรื่องของเวลาเข้ามานะครับใช้เวลาเข้ามา หรืออาจจะเรียกว่าความเร็วหรือวิธีการปฏิบัติที่วัดได้อย่างชัดเจนนะครับอันนั้นก็เป็นแบบที่1นะฮะ แบบที่2เนี่ย วัดทางอ้อมเนี่ย ก็ โดยถือหลักง่ายๆนะว่า ถ้าหากว่าคนมีคุณลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างเช่นความขยันหมั่นเพียรนะครับมีความขยันหมั่นเพียรความตรงต่อเวลาอะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นคุณลักษณะ ตรงต่อเวลาเนี่ยอาจจะเป็นพฤติกรรมนะฮะเป็นพฤติกรรมแต่ว่าคุณลักษณะความขยันหมั่นเพียรหรืออะไรต่างๆแล้วแต่เราต้องไป พิจารณาดูว่า ในบริษัทของเราเนี่ยเราต้องการคนประเภทไหนนะฮะแล้วก็คุณลักษณะสำคัญเนี่ยคุณสมบัติสำคัญเนี่ยใน job specification เนี่ย เรามีอะไรบ้างก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาตั้งเป็นเกณฑ์ขึ้นมานะครับเป็นเกณฑ์อย่างเช่นความขยัน มาทำงานแต่เช้าหรือขาดงานหรือลางานหรือไม่มีการลาเลยอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นการประเมินคุณลักษณะนะครับ แต่ที่สำคัญผมคิดว่านิยมใช้กันมากก็คือประเมินพฤติกรรมนะครับเพราะเรา คาดการณ์หรือประมาณการเอาว่าถ้าคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยจะสามารถทำงานได้เป็นผลสำเร็จนะครับอันนี้ก็เอาพฤติกรรมมาวัดนะครับ การแสดงออกของคนนะในการทำงานก็มากำหนดว่าจะมีพฤติกรรมไหนบ้างที่จะนำเอา มาใช้นะในการวัดอันนี้เราจะไปพูดกันในเรื่องของการกำหนดเครื่องมือนะเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินนะในรายละเอียด แบบที่3เนี่ยเป็นที่เรียกว่าเป็น combination หรือ2แบบรวมกันคือวัดทั้งทางตรงและวัดทั้งทางอ้อม หรืออาจจะเรียกว่าวัดทั้งเชิงคุณภาพและวัดทั้งเชิงปริมาณ วัดปริมาณก็คือวัดทางตรงคุณภาพเนี่ยก็คือวัดพฤติกรรมวัดทางอ้อมวัดทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ครบสมบูรณ์เพราะนั้นก็อาจจะวัดโดยทางตรงด้วยวัดทางอ้อมด้วยเป็นการเสริมกันอันนี้ก็จะทำให้การประเมินผลงานนั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะสามารถอธิบายได้ดีขึ้นนะครับ ครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดในภาพรวมๆของการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อที่จะแยกแยะให้เห็นว่า ผลการปฏิบัติงานของแต่ละคนนั้นเนี่ยแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มสมมติว่าแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มไหนทำงานได้ดีมากกลุ่มไหนทำงานได้ดีกลุ่มไหนทำงานที่ไม่ดีนะครับแล้วเราก็จะได้นำออกไปใช้ นะครับทั้งในแง่ของการ พิจารณาความดีความชอบทั้งในแง่ของการ พัฒนาและทั้งในแง่ของการตัดสินว่าจะให้อยู่ทำงานต่อไปหรือไม่หรือในกรณีที่มีการเลิกจ้างนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะครับในคราวต่อไปเราก็จะมาพูดในรายละเอียดในส่วนที่สำคัญของการประเมินผลการปฏิบัติงานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าจะกรุณาแนะนำให้ผู้ที่ทำงานด้านนี้ผู้สนใจกดติดตามได้ก็จะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปนะครับ ระมัดระวังนะครับยังอยู่ในช่วงระบาดของโควิด -19 นะครับต้องปฏิบัติตาม กฎเกณฑ์กติกาอย่างเคร่งครัดนะครับใส่แมสแล้วก็รับประทานอาหารร้อนล้างมืออย่าเข้าไปในที่ชุมชน คนที่ฉีดวัคซีน ยังไม่ครบก็ยิ่งต้องระวังมากแม้กระทั่งฉีดครบแล้วก็ต้องระวังนะครับต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ